ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับทำเพื่อความสบายใจนะครับเนาะกะในระหว่างที่อาจารย์สวดเท่ากับรับตาแล้วก็ขอพรไปเรื่อยๆนะครับในระหว่างที่อาจารย์อัญเชิญเทวดานะครับตั้งจิตตั้งใจเอา
พี่อ๋อยอดวิวได้เยอะแล้วนะครับไม่ต้องถูกเยอะก็ได้
พอสวดเสร็จอาจารย์จะบอกลุกขึ้นแล้วก็เรียงหน้ากระดานเคาะเคาะแล้วก็ใต้หัวได้เลยนะครับน้องไม่ต้องดันกันนะครับ แล้วแล้วผู้ใดจะถ่ายรูปก็วนมาจะมาตั้งแถวสองแถวถ่ายรูปใหม่นะครับเนาะจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อย
หนึ่งลอตเตอรี่พระชุดดำ
นะครับผู้ลางคนก็อยู่ไกลเนาะจะได้เดินทางกลับ นะครับเนาะ ไปอยากให้เคาะกระเป๋าก็ยังถือขึ้นมาเด้อเวลาเคาะหัวนะครับเนาะอ่ะ พนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจอ่ะ ปริตวานะเมตังสะเมตาภะทันตาอวิจิตตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะละสะเตจันตะลิเขวิมาเนทีเประเทจคาเมตลุวนะคะเนเคหะวัตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยคะคันทัพพนาคาติขันตาสันเกยังมุนิวระวะจนังสาทะโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรยมันทันตาธัมมัสสวนกาโรยมันทันตาธัมมัสสวนกาโรยมันทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เดี๋ยวเฮา ไม่ให้ถามอย่างเนาะครับเนาะ ยืนขึ้นได้เลยนะครับปัจจุบัน เดี๋ยวเขายังพอหัวแล้วเขายังวนมาไทยรูปตั้งแถวไทยรูปใหม่นะครับเด้อ
เนตรเปิดดวงรับโชครับทรัพย์จากอาจารย์น็อตตี้นะครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใครไม่รีบไม่ต้องรีบนะครับเด้
ใครที่มาวันนี้ก็จะได้มี
อใจเย็นๆนะครับใครไม่รีบกลับบ้าน
ออกทางนี้นะครับเด้อทางนี้มันข้างกล้อง
โชค รับโชค
ใครยังไม่รีบกลับบ้านนะครับเด้อรอก่อนใจเย็น
ปีใหม่นะครับ มารับแนวทางจากอาจารย์น็อตตี้
กอดได้จับได้แต่ห้ามหอมแก้มนะเด้อถ้าอยากหอมแก้มมาหอมแก้มผมแทน
คนเยอะมากนะครับแน่นสำนักเลยนะ
ก็เป็นบรรยากาศนะคะ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสี่นะคะ ที่ยี่สิบสี่
เราต้องปล่อยนะครับ
วันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมนะคะ เป็นบรรยากาศนะคะ
แน่นมากเลย
โอ้ คนเยอะ คนเยอะ เยอะหลายพี่น้อง
วันนี้คนเยอะมากขอให้ทุกท่านที่มาวันนี้จงโชคดีกันทุกท่านนะครับ
นี่ก็โล่ง
ถอยออกมาก่อนนะครับท่านผู้ชม
สุดยัง โอ้ดีจังเลย
อ้าวตามสบาย
กล้อง
เปิดทางให้ลูกศิษย์อาจารย์เข้าไปชมให้อาจารย์
ใครเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์น็อตตี้นะครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็เป็นบรรยากาศวันนี้นะคะสำหรับตัวเลขอาจารย์ก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่างวดนี้นะคะ ซื้ออะไรก็ได้ให้มีสีนะคะ วันนี้ใครเดินทางมานะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ หก ก็สุขสันต์ Merry Christmas นะคะ วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสขอให้ทุกท่านมีความสุขในการติดตามรับชมคลิปแนวทางนะคะ ทางช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ ทางเพจแล้วก็ทาง YouTube เจ๊ตังคนภูไทย ฝากติดตามทางช่องเจ๊ตังพารวยด้วยนะคะ แล้วก็
ผมไปใส่เหมือน
เอ่อทางเพจเจ๊ตังพารวยนะคะ อ่ะหลายๆท่านนะคะ เดินทางมาอ่ะเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง โอ้กระเป๋ารับทรัพย์บ่น้อเอ้ย สิเปิดสิเปิดกระเป๋าโชคบ่เอ่ยมานี่
วันนี้คนเยอะมากนะครับ
นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะ
ไอ้แพนกล้องไหม
หลายท่านนะวันนี้หอบกระเป๋ามานะคะ
คนเยอะมากครับ
แต่ละท่านก็ เอากระเป๋าขึ้นมาแล้วเตรียมรูดซ
พี่ผมไปิไหนนี่
ปรูดซิปเด้อบ้านนี้
ไป
อ่ารูดซิปรูดซิปนะคะ
ไปลูกพี่ผมไปไหน
เปิด
นี่ตัวน้อยอยู่
ทรัพย์รับโชคเด้อบัดนี้เด้อนะคะ
หายไปไหนนี่
มาแต่ไสแม่
เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ ในวันอาทิตย์นะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่
แม่มาแต่ไหน
จ้
นะครับ
ศรีสะเกษบ่
า
อีกไม่กี่วันนะครับก็จะได้เป็นเศรษฐีใหม่นะครับ
แม่จ๋า มานบ่
สาธุ
ฮะ
เพิ่งมาเป็นเทื่อแรกนี่
เด้อครับเด้อ
มาเธอแรก
จ้า
บ่ทันได้หมานจะเครือบ่
ขอโชคดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับ
จ้าบ่
ที่ว่าเอาวันนี้
ปีใหม่นะครับ
จะมาเอามื้อนี้ล่ะจ้า
ป่ะจ้า โอ้
ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับขอบคุณ
มารับทรัพย์มื้อนี้ล่ะจ้า
รับทรัพย์รับทรัพย์อืมนะคะ
ทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
หลายท่านก็เดินทางมาจากทางไกลไกลบ่นี่ไกลบ่
สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์น็อตตี้นะครับซื้ออะไรก็ได้ให้มีสี่นะครับ
ศรีสะเกษจ้าศรีไกลไหมล่ะ ไกลสามร้อยโล ไกลยังมาเนาะ
จะมีสี่สอง
อ่าแม่เตะกล้องโนแล้วแม่ขอบคุณมาก
สี่ห้า สองห้าและสี่ศูนย์นะครับตำแหน่งที่ชอบออกที่สุดอาจารย์บอกนะครับจับเป็นตำแหน่งที่สี่นะครับตำแหน่งสี่ศูนย์เลขธูปปู่ตรงกับตำแหน่งที่สองสี่ห้านะครับขอให้โชคดีมีโชคลาภทุกท่านเลยครับเด้อ
อ่ะท่านผู้ชมนะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะหลายท่านเดินทางมานะคะ วันนี้คนล้นตำหนักอีกแล้วนะคะ ลานจอดรถก็ล้นนะคะท่านผู้ชมแอดมาก็ไม่ได้เข้าซองนะคะ
ให้หยิบลอตเตอรี่ไว้นะครับเผื่อโชคดีถูกรางวัลใหญ่ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
จอดอยู่กลางเลย วันนี้ ถ้าเกิดรถ เอ่อรถแบบว่าติดนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยบอกนะคะมีรถเข้ารถออกก็จะมีเจ้าหน้าที่ไว้บริการนะคะ
โชคมันหมานเด้อครับเด้อ
นี่เรารวยลงว่าถามเราเมือง
สำหรับท่านไหนนะคะ ที่เดินทางมาเนาะ ยังไม่รู้สถานที่นะคะ
ตัวนี้แหละเนาะเฮา
ก็อยู่ที่บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ หรือว่าอยากจะปักหมุดมาก็ปักหมุดมาได้นะคะ ที่อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สำหรับตัวเลขของอาจารย์ให้มาแล้วนะคะ สี่สอง สี่ห้า สองห้า แล้วก็ สี่ศูนย์ อ่า วันนี้นะคะ อาจารย์บอกตัวเลขที่ชอบที่สุด
ขอบคุณครับผู้ใดว่ารอถึงเลขเรื่องมื้อนี้
ตัวเลขที่ชอบที่สุด ก็จะมีสี่ห้า เป็นตำแหน่งที่ อาจารย์ชอบนะคะ และเป็นตำแหน่งที่มันออกบ่อยนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นสี่ศูนย์ สี่ห้า สี่ศูนย์ อาจารย์ชอบตัวนี้นะคะ ท่านผู้ชมชอบด้วยหรือเปล่าคอมเมนต์มานะคะ หรือว่าใครฝันแล้วได้ตัวไหนลองคอมเมนต์มาดูนะคะ ตรงกับอาจารย์หรือเปล่าเนาะ นะคะ หลายท่านเดินทางมาตั้งหลายร้อยโลนะคะ
สาธุเด้อครับได้คุณปริศนานะครับคุณพิมพ์นะครับ คุณสุวิจัยนะครับ
สองร้อยสามร้อยโลก็เดินทางมานะคะ เพื่อที่ว่าอยากจะมาเปิดดวง
แม่บ่ได้บ่ได้ปฏิทินย้อน
นะคะ เปิดดวง
เดี๋ยวเรายังไปขอแล้วหมดแล้วครับเด้อเจ้าหน้าที่เพิ่น
เปิดโชครับทรัพย์นะคะ
ก็ได้เอามาแจกครับมื้อนี้
วันนี้นะคะ ใครเดินทางมาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภทุกคนนะคะ
ผู้ใดท่านใดปฏิทินไปถามเอาซุ้มดอกไม้นะครับเด้อ
อยู่ใส่ละทางใดล่ะ
อ่ะ
ซุ้มดอกไม้
แล้วคุณแม่บอกเขาว่า
ตอนนี้อาจารย์
แม่นั่น
บูชาธูป
นอตตี้
ซะก่อน
นี่แหละครับ
กำลังเปิดดวงรับโชคให้นะครับ
โอ้โอ้เดี๋ยวสิไปเอาหันน่ะมาเอารองเท้าก่อน
เดี๋ยวจังเอา เดี๋ยวจะถามเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะ
ขอเจ้าหน้าที่มันว่าเขาได้
สวัสดีคุณ
แม่เนาะ
มารองเท้า
สมัครนะครับ
นะจ๊ะ
เอาไปได้อยู่ดอกคันมันมาเบิด
อ่ะใครเดินทางมาวันนี้นะคะ
อยู่ที่
ก็จะได้ปฏิทินด้วยนะคะอาจารย์เริ่มแจก
ตำบล นามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ไปถามน้ำเจ้าแล้วไอ้ขอน้ำ
ตั้งแต่วันที่
ตำหนักของปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องคุ้มดอกไม้นะครับ
บ้านโนนสามัคคีนะครับ
รองเท้าที่หลาบ่มีไอ้รองเท้านี่
ถอยกันพี่น้อง
ตอนนี้ปฏิทินเรายังมีเหลืออยู่ครับ
เทขากล้องไปแล้วพี่น้อง
เต็มแก้วหลาว่า
อาจารย์แจกปฏิทินวันที่ยี่สิบเป็นต้นมานะคะ
ไหวเพิ่นบ่มือน่ะ
แต่ว่าแพทย์นั่น
ใครมาก็จะได้ปฏิทินในปฏิทินนะคะ จะมีตัวเลขมงคลนะคะ
สวัสดีคุณดอกหันนะครับ สวัสดีครับ
เฮงๆรวยๆตลอดทั้งปีเลยนะคะ ก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
อ่ะ
ใครมาวันนี้ได้รับวันนี้
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ครับเขาได้แล้วครับเขาเขาแม่ไปบายใส่กล่องเลยครับ
<laughs>
ไปถามมันไม่ไม่แจกครับ บ่ ที่ผมมีผู้ออกมากูไพ่
อนุโมทนาบุญนำได้ครับเด้อ
อ่ะ
นะมะนะ นะมะสุนันขอบคุณครับ
สาธุสาธุนะคะ ใครไม่ได้มากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ นะคะ โอ้เปิดดวงเปิดทรัพย์รับโชคพี่น้องเฮงๆมันๆเด้อค่ะเด้อนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะ
สวัสดีครับคุณนานานะครับ
ที่อยากจะบูชาวัตถุมงคลนะคะท่านผู้ชมก็
อ่ะเปิดดวงกับอาจารย์เด้อครับแด่คุณนานานะครับกับอาจารย์นัตตี้นะครับ
เอ่อ ที่ตำหนักนะคะก็เข้ามาบูชาได้เลยบางท่านบอกว่าอยากจะมาบูชา
ขอให้โชคดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทุกๆท่านนะครับ
ปู่อนันตะนาคราชไม่ใช่ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานะคะว่าองค์เท่าไหร่เนาะถามแอดมินมาก็องค์
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อย่าลืมติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับบุญธรรมนำโชคนะครับ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
ท่านใดที่ไม่มีเวลาดูได้สดนะครับ
แต่ว่า ไม่แน่ใจ ว่าได้จัดทรงเลยเนาะ
ก็ขอให้ดูทางช่อง YouTube นะครับ
ถ้าเป็นปู่อนันตานี่น่าจะมาบูชาที่ตำหนักนะคะ
บุญธรรมนำโชคนะครับ
ให้มาบูชาที่ตำหนักนะคะ อ่า เดี๋ยวใครที่เข้ามาเดี๋ยวแอดจะโชว์ตัวเลขให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงแคปหน้าจอไว้นะคะ ก่อนจบคลิปเนาะ เดี๋ยวแอดเอาตัวเลขให้ดูก่อนนะคะ
ไอแพนรอบๆเดี๋ยวเด้อกล่องมันใส่แต่มุมเดียวนะมะ
วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ คนก็จะเยอะหน่อยเนาะ
เด้อ
อ่า ให้ดูตัวเลขของอาจารย์ก่อนนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับ คุณนานาขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ คุณนานานะครับ
อ่า อันนี้จะเป็นตัวเลขของอาจารย์นะคะท่านผู้ชมใครเข้ามาแคปหน้าจอได้เลยนะคะสำหรับตัวเลขที่อาจารย์ชอบนะคะ เม็ดเดียวจะเป็นสี่สองสองสี่นะคะ ส่วนตำแหน่งที่ชอบจะเป็นตำแหน่ง ที่สองก็คือจะมีสี่ห้าแล้วก็สี่ศูนย์นะคะ ที่อาจารย์ชอบนะคะ ตำแหน่งนี้เลยนะคะ ส่วนเลขธูปอาจารย์ได้เจ็ดสี่ห้านะคะท่านผู้ชมเนาะ
สวัสดีคุณแม่แดงนะครับสวัสดีครับ
สี่สองสี่ห้าสองห้าสี่ศูนย์สี่สองห้าแล้วก็สี่สองศูนย์นะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ
วันนี้คนเยอะมากนะครับ อีกนานนะครับกว่าจะเปิดดวงเสร็จนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ เดี๋ยวแอดมินขอตัวลงคนนี้ครับ เพราะว่า ฝรั่งมาก ฝรั่งมากนะครับฝรั่งมาก
โอ้เล่นเลขกันมา
อ่าฝรั่งกันเล่นเลขเป็นวสันโอ้ เมื่อวานนี้ก็มี เมื่อวานฝรั่งก็ซื้อได้มาได้เมื่อวาน
มาเยอะมาสามสามสี่คนทั้งวัน
มาจากอังกฤษมาจากสวิต
เมื่อวานฝรั่งบอกว่าโอ๊ยมักพญานาคแห้งแล้วว่าผู้ที่สัมภาษณ์เมื่อวาน
ขอบคุณทุกไลค์
วันนี้ก็มีนะคะ ก็มีชาวต่างชาติหลาย ๆ ท่านจะเป็น ฝรั่งหรือจีนนะคะ
มีโชคลาภทุกคนเด้อครับสวัสดีครับ
แม่ผมเด้อของน้ำบ้างวันนี้เจ็บท้องไหม
ฝรั่งหรือว่าจีนนะคะก็มานะคะ วันก่อนแอดสัมภาษณ์ไปก็เป็นคนจีน เมื่อวานนี้น่าจะมาจากเดนมาร์กนะคะท่านผู้ชม นะคะ เอฟ ซี อาจารย์ก็มีทั่วประเทศเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะ ที่คลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมติดตามในคลิปต่อไปนะคะ ก็จะมีทางเพจเจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวย แนวทางโชคลาภนะคะ
มาเยอะมากนะครับวันนี้
แล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะ เจ๊ตังคนภูไทยนะคะ เจ๊ตังพารวยนะคะ แล้วก็ภูไทยพารวยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อนำเสนอแนวทางเท่านั้นนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
คนที่จะรับปฏิทินนะครับไป ขอจากเจ้า